ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย ว่ากันว่าหน้านี้เป็นหน้าหนาว ปลายฝนต้นหนาว ความปลายฝนต้นหนาวนั้น ทำให้เกิดความเยือก ทำให้เกิดน้ำท่วม ทำให้เกิดภัยธรรมชาติหลากหลาย นอกจากนี้แล้ว ความหนาวเย็นของอากาศ ทำให้เป็นโรคภัยเยอะแยะ มีผู้สูงอายุบางคน ในช่วงนี้ เจอความหนาวเย็น ทำให้จากไปยังไม่มีวันกลับ ขอตึกระลึกถึง สุภาพบุรุษท่านหนึ่ง นามว่าอาเจกสมจีนตึกดี ซึ่งจากไปยังไม่มีวันกลับ อาเจกสมจีนตึกดีนั้น เป็นลูกศิษย์วัดไตรมิตรวิทยาราม สมัยพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณ หลวงพ่อพระ พระมหาพยุงถาวรธรรมโม ยาวนานเป็นที่สุด ตั้งแต่พ.ศ. สองพันสี่ร้อย เก้าสิบ กว่า จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ เป็นบุคคลที่ปฏิบัติธรรม ใจใสใจสบาย แน่นิ่งโดยตลอดเลย ท่านไปทุกสำนัก ไปปฏิบัติธรรมทุกสำนัก ไม่ว่าจะเป็นวัดมหาธาตุก็ดี ไม่ว่าจะเป็นวัดปากน้ำก็ดี และหลายที่ นอกจากนี้แล้ว ยังฉลาดในการค้าขาย ทำมาหากินด้วยความ ระมัดระวังโดยตลอดเลย เมื่ออายุมากขึ้นมากขึ้น ก็อาศัยความ อาศัยความ เมตตาปานีอาศัยความกตัญญูกตเวทีของ บุตรธิดาช่วยกันดูแล ไม่ได้ออกไปไหน ไม่ได้ทำอะไร เพียงแต่ว่า ได้มีโอกาสมาสำเพ็ง เช้ามาเย็นก็กลับ มาขายกระเป๋ากับลูก และได้มีโอกาสมาวัดไตรมิตรวิทยาราม ช่วงเช้า ลูกมามา ที่หน้าวัดไตรมิตร ท่านก็เดินเข้ามา คุยสักครู่หนึ่ง แล้วก็กลับไปที่สำเพ็ง ในเวลาประมาณสักบ่ายสามโมงก็เดินทางกลับดังกล่าว ท่านจากไปยังไม่มีวันกลับ อายุ เก้าสิบสี่ ปี ทำให้เกิดความอาลัยระลึกถึง ลูกบอกว่าท่านนอนหลับไปเอง นึกไม่ถึงว่าจะจากไปไวเช่นนี้ ขอบุญกุศลใดๆ ที่ได้มีโอกาสปฏิบัติธรรม ที่วัดไตรมิตรวิทยารามโดยตลอด ให้กับดวงวิญญาณของอาเจกสมจีน สุภาพบุรุษ ที่น่ารัก ที่นำมาซึ่งความอาลัยระลึกถึง อัฏฐาสิเม อากาสิเม ยาติมิตาสขาจเม เปตานังทักขินังทัชชา ปุเพคตะมนุสสลัง สาธุ